ทรงผมใหม่ <laughs> กูหามุมหล่อกัน <laughs> เอาไว้สู้กับทรงผมใหม่ของกูเนี่ย <laughs> เดินเข้าไปในร้านช่างบอกว่าเอาทรงอะไรดี เหลือบไปเห็นแบ็คพีทเอาทรงแบ็คพีทนี่แหละ <laughs> แล้วกูได้แบ็คอะไรกับมาวะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไร คนเรามันก็ต้องอยู่กับความจริงให้ได้นะ ก็เหมือนอย่างกับคลิปล่าสุดเนี่ยแหละ ที่เทรดด้วยทุน สี่แสนแล้วก็ขาดทุนนะ <laughs> วันนี้พี่ขอแก้เกมหล่อๆให้พวกเราดูอีกสักดอกหนึ่งให้เกิดความหล่อเพื่อมากลบเกลื่อนกับทรงผม <laughs> อ่ะถ้ามีเงิน สี่แสน บาทเล่นเก็งกำไร Day Trade มันจะได้ตังค์เท่าไหร่ วันนี้พี่จะเทรดให้เองดู อีกรอบหนึ่งถ้าไม่น่าแตกนะ
ไปแล้วโอ้โห time frame หนึ่งนาทีเป็นดุ้นเลยครับนี่ แปดสิบแปดจุดศูนย์ฮะ แปดสิบแปดจุดศูนย์ ไปแล้วฮะ แปดสิบสี่จุดแปดศูนย์นะแปดสิบ เก้าสิบ แปดห้าแล้วฮะโอ้โหไปแล้วแปดห้าศูนย์แล้วตรงนี้แปดห้าศูนย์ไปแล้วฮะ สี่หมื่นห้าพัน แล้วฮะกำไร สี่หมื่นห้าพัน ที่ สิบเอ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ
บ้านพี่นี้หายใจได้เต็มปอดแล้วนะ อ่า อากาศดีไหมอ้าวปกติมึงหายใจด้วยผิวหนังแล้วไอ้แว่น <laughs> กูหายใจด้วยปอดนี่แหละ แต่แค่อยากจะบอกว่าเออฝุ่นมันหายไปแล้ว อ่า ตื่นเช้ามารับอากาศบริสุทธิ์ ออกกำลังกายเบาๆ ใช้ชีวิตให้มีคุณภาพ ตกเย็นแดกเหล้าแดกเบียร์เหมือนเดิม <laughs> ตั้งแต่มีกลุ่มไลน์เป็นของตัวเองเนี่ย ไม่เคยจะตื่นเช้าขนาดนี้เลยนะ ในตอนนี้แปดโมงครึ่งนะเนี่ย ตั้งแต่มีกลุ่มเนี่ยรู้สึกผวาขึ้นมาแบบบอกไม่ถูกเลย <laughs> จะแท็กอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ โอ้โห คุยกันอย่างสะบั้นหันแหลก สิ้นวันเปิดข้อความทีมีเป็นพันอ่ะ <laughs>
เล่นหุ้นอย่างไรไม่มโน วางแผงแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
มาดูหน้าจอกราฟกันต่อนะครับ ตอนนี้ตอน เก้าโมงสี่สิบนาทีดูแผนที่พี่วิเคราะห์ไว้ในกลุ่ม ไลน์นะว่าวันนี้มอง direction ทิศทางยังไงบ้างนะฮะ นี่นะครับ ก็คือแผน TFEX วันพรุ่งนี้คือวันจันทร์ที่ ยี่สิบ นะครับ มองว่าราคาขึ้นต่อ target การขึ้นรอบเนี้ยมันจะอยู่อย่างน้อยที่ แปดห้าศูนย์ หรือมี new high ที่สูงกว่า ถ้ามี new high ที่สูงกว่า มันจะไป แปดหกสอง แปดเจ็ดหก แปดเก้าสี่ เดี๋ยวค่อยว่ากันขอให้มันผ่าน แปดห้าศูนย์ ไปให้ได้ก่อน ฉะนั้นวันนี้พี่มองขึ้น มองขึ้นนะครับ โดยให้เทคนิคว่าเฮ้ยจังหวะเทรดที่น่าสนใจ หากราคาเกิดการย่อสัก แปดสองเจ็ดจุดหก พี่มองว่าเอ้ยมันน่าสนใจสำหรับการ follow buy นะ แต่จะหาจับจังหวะในการแทงขึ้นเพื่อไปหา target ได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้พี่จะเทรดให้ดูนะฮะ
เล่มสาม Limited Edition พบกันเร็วๆนี้ อ่ะดูกันต่อนะครับ ตอนนี้ตลาดเปิดแล้วเนาะ ราคามันย่อลงมาถึงแนวรับที่เราวิเคราะห์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรา pattern ตรงนี้น่าจะออกเป็น pattern ของ irregular flat เนาะ ชุดนี้มีโอกาสเก็บของเก็บพลังเพื่อจะดีดขึ้นไปต่อนะครับ นี่นะฮะเคาะเลยก็ได้ฮะ follow buy นะครับ follow buy นะฮะ ตอนนี้ใส่ไปประมาณ สี่แสนครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน อ่ะประมาณ สี่แสนสามหมื่น นะครับเคาะไปเลยฮะ เคาะนะครับ มองว่าราคาต้องขึ้นนะครับ ดัชนีต้องขึ้น อ้าว match ยังวะเนี่ย อ้าว match แล้วนะครับ match ละ มาแล้วฮะ ราคาเคลื่อนที่ต่อแล้วฮะตอนนี้ ไปเรื่อยๆแล้วนะตอนนี้ ถ้ายืนเหนือ แปดสามเจ็ด คีตรงนี้ได้คือเจ๋งเลยนะครับ ราคาไปต่อแน่นอน ตอนนี้กำไรบวกไป หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วฮะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะ ไปแล้วฮะ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เอาเกิดการย่อ ย่อทำเอายัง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 ไม่ย่อ ย่อไปย่อมานะครับ ดูต่อยังไม่ถึง target นะครับ ปล่อยให้ราคาเคลื่อนที่ไปต่อ เอาไปแล้วครับพี่น้อง ราคาดีดไปแล้วฮะตอนนี้ แปดสามแปดจุดเจ็ดศูนย์จุดเก้าศูนย์ แปดสามแปดจุดเก้า นะครับ แปดสามแปดจุดเก้า แปดสามเก้า แล้วฮะตอนนี้ แปดสามเก้า ลุ้นนะฮะ แปดสี่สาม ต้องถึงนะ ต้องถึง ตอนนี้เซ็ตบวก สิบสี่จุดสาม จุดแล้วฮะ สิบสี่จุดสาม จุด มาเลย มาเลย <laughs> วันก่อนกำไรนะ นิดเดียวนะ <laughs> แดกหมูกระทะ <laughs> เดี๋ยวครั้งนี้จะแดกหอยให้ดู แปดสามเก้าจุดห้าศูนย์ฮะ แปดสามเก้าจุดห้าศูนย์ หกศูนย์แล้วฮะ ตัวนี้ หกศูนย์ รู้สึกทรงผมนี้ไม่ค่อยถูกใจเลย <laughs> ออกไปแล้วฮะตัวนี้ ไปแล้วฮะ ราคาไป แปดสี่ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ แล้วฮะ จุดเจ็ดศูนย์ เดี๋ยวขอเคี้ยวทาโร่แป๊บนึงนะ <laughs> โอ้โห ไปแล้วฮะ ตอนนี้ แปดสี่สอง แปดสี่สองจุดหกศูนย์ ฮะ ตอนนี้กำไรไป สองหมื่นสี่พัน แล้วฮะ ตอนนี้ สองหมื่นสี่พัน ที่ หกจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ไปแล้วฮะ ไปต่อ ไปต่อ แปดสี่สามจุดหกศูนย์ แปดสี่สามจุดหกศูนย์ ไปแล้วฮะ โอ้โห แปดสี่สี่จุดสามศูนย์ ฮะ กำไร สองหมื่นแปดพัน แล้วฮะ ตอนนี้กำไร สองหมื่นแปดพัน target ยังไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ target บอกราคายังไปต่อ ราคายังเคลื่อนที่ไม่ครบ loop นะครับ เกิดสัญญาณของการเคลื่อนที่ยังไม่ครบ loop ราคายังไปได้ต่อ ลุ้นให้ time frame ห้านาทีปิดเหนือ แปดสี่สาม ให้ได้นะครับ ปิดเหนือ แปดสี่สาม ได้คือเจ๋งเลยนะ ขึ้นไม่สะใจเลยอ่ะ <laughs> แหม อันนี้กำไรแล้วถ้าเป็นปากดีนะวันนี้ วันไหนขาดทุนแล้วหงอยเลยนะ <laughs>
เล่นหุ้นอย่างไรไม่มโน วางแผงแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
เอาละฮะพี่น้องเอาละฮะ แปดสี่สี่จุดหกศูนย์ ฮะ แปดสี่สี่จุดหกศูนย์ แปดสิบ แล้วฮะ ตอนนี้ แปดสิบ หกสิบ ฮะ หกสิบ ไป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 แล้วฮะ โอ้โห เป็นดุ้นแล้วฮะ ตอนนี้ ไปแล้วฮะ โอ้โห แปดสี่ห้าจุดเก้าศูนย์ ห้าจุดเก้าศูนย์ แปดสิบ แล้ว โอ้โห แปดสิบ แล้วฮะ ตอนนี้ แปดสิบ target ไปเลย แปดห้าศูนย์ ฮะ แปดห้าศูนย์ ไปเลย ตัวเคลื่อนที่ไวบอกยังไปต่อนะฮะ ถึงแม้จะเกิดสัญญาณ divergence จากตัวเคลื่อนที่ช้า แต่ตัวเคลื่อนที่ไวบอกว่า segment นี้นะฮะ ที่เป็นแท่งเป็นดุ้นเนี่ย เป็นดุ้นเนี่ย แหมพูดซะกูเห็นภาพเลย มันยังเคลื่อนที่ไม่ครบ cycle นะฮะ เอาละฮะเอาละฮะไปละฮะไปละฮะลุ้นนะครับห้าสิบถึงไหมเนี่ยห้าสิบตัวเคลื่อนที่ไวเริ่มมีสัญญาณของการเกิด divergence ภายในแท่งเทียนแล้วนะฮะระวังนะระวังนะต้องระวังนะครับไปแล้วโอ้โห time frame หนึ่งนาทีเป็นดุ้นเลยฮะนี่ แปดสิบแปดจุดศูนย์ฮะ แปดสิบแปดจุดศูนย์ ไปแล้วฮะ แปดสิบสี่จุดแปดศูนย์นะแปดสิบ เก้าสิบไปแปดห้าแล้วฮะโอ้โหไปแล้วแปดห้าศูนย์แล้วตรงนี้แปดห้าศูนย์ ยังยังไม่ถึง ตาไม่ค่อยดี อีกนิดเดียวยังไม่ถึงนะครับแปดห้าศูนย์ขอโทษด้วยฮะขอโทษด้วย ตัวนี้กำไร สี่หมื่น แล้วฮะกำไรมา สี่หมื่น สิบจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะ สิบจุดสองสาม ระวังนะครับตัวนี้โซนแนวต้านนะครับมันใกล้ถึงแปดห้าศูนย์แล้วนี่คือโซนแนวต้านต้องระวัง
เล่มสาม Limited Edition พบกันเร็วๆนี้
ถ้าเบรกแล้วมันพืดเลยนะพืดแล้วฮะ พืดแล้วฮะแปดห้าศูนย์แล้วไปที่แปดห้าศูนย์ไปแล้วฮะไปแล้วฮะโอ้โห แปดสี่เก้าจุดเจ็ดศูนย์นะเจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์ไปแล้วฮะ สี่หมื่นห้าพัน แล้วฮะกำไร สี่หมื่นห้าพัน ที่ สิบเอ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ สี่หมื่นห้าพัน มีสัญญาณการย่อตัวนะครับหนึ่งศูนย์หกออกก่อนฮะออกก่อนฮะหนึ่งศูนย์หกนะฮะตรงนี้เคาะได้เคาะก่อนนะครับตรงนี้เป็นแนวต้านพอดีเดี๋ยวถ้ามันเบรกแล้วเดี๋ยวค่อยหาจังหวะเข้าก็ได้นะครับเตรียมเคาะหนึ่งศูนย์หกนะฮะหนึ่งศูนย์หกโยกเคาะก่อนเลยเตรียมเคาะนะหนึ่งศูนย์หกโยกมาแล้วเคาะขายเลยฮะ ไปแล้วครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะครับแมทไปแล้วนะครับ หนึ่งจุดศูนย์หก เดี๋ยวกูขายปุ๊บมันวิ่งอ่ะ <laughs> กำไรมา สี่หมื่น นะครับกำไรมา สี่หมื่น เดี๋ยวไงพี่ขอพักก่อนถ้ามีสัญญาณการเบรกชัดเจนไงตอนบ่ายเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งตอนนี้ตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้านาทีอ่ะเดี๋ยวตอนเที่ยงมันน่าจะเล่นสัก direction หนึ่งนะครับอาจจะย่อลงก่อนดูกันต่อนะครับ มาตอนนี้ตอน ห้าโมงห้าสิบสองนาทีนะครับพี่ก็เพิ่งขึ้นมานะครับพอดีติดธุระแล้วก็ช่วงบ่ายไม่ได้เทรดนะครับหลังจากที่เราปิดออเดอร์ไปช่วงเช้า อ่ะนี่นะครับวันนี้พี่กำไรไป สี่หมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะเนาะของเงินลงทุนพี่ใส่เงินลงทุนไปประมาณ สี่แสน เนาะอ่ะดูหน้านี้นะครับนี่นะครับเงินลงทุนไปประมาณ สี่แสน ได้กำไรมา สี่หมื่น นะครับ มีค่าแวตอยู่ที่เก้าสิบสองบาทนะครับแล้วก็คอมมิชชั่นอยู่ที่ หนึ่งพัน เท่าไหร่วะ หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า บาทนะครับพอดีกล้องมันไม่ซูมไม่รู้ว่าเราเห็นกันหรือเปล่านะก็เข้าซื้อตัว call ที่ ศูนย์จุดแปดหก นะครับนะครับแล้วก็ไปขายที่ หนึ่งจุดศูนย์หก แต่นี่พี่ขายหมูนะขายไปเยอะเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูกราฟนะ เนี่ยฮะตามแผนที่พี่วิเคราะห์ไว้ตอนเช้าแล้วก็วิเคราะห์ไว้ในกลุ่ม ไลน์ อะเนาะ ว่าเฮ้ยทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะเป็นการวิ่งขึ้นต่อเนาะโดยแนวรับที่สำคัญเนี่ยที่เหมาะสมกับการ follow buy คือ แปดสองเจ็ดจุดหกศูนย์ ราคาลงมาทดสอบ แปดสองเจ็ดจุดหกศูนย์ ปุ๊บ เนี่ยฮะเป๊ะเลยนะครับมีทิ้งไส้ทิ้งหางนิดนึงนะครับเกิดการดีดขึ้นในจังหวะที่ราคาเริ่มดีดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะนี้ของ time frame หนึ่งนาทีนะที่พี่เขาซื้อนี่ time frame หนึ่งนาทีนะน่าจะเป็นจังหวะของแท่งนี้นะที่พี่เขาซื้อหลังจากที่ราคาลงมาทดสอบแนวรับ แปดสอง
เจ็ดจุดหกศูนย์ แล้วราคาก็วิ่งขึ้นซึ่งเรามองว่าวันนี้ target จะต้องไปอย่างน้อยคือแปดห้าศูนย์ใช่ไหม ราคาแตะแปดห้าศูนย์ปุ๊บพี่ขายทันทีเลยฮะ พอขายปุ๊บราคาเกิดการทิ้งตัวลงมาในช่วงบ่ายเลยปุ๊บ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 เนาะแล้วก็พี่โพสต์บอกในกลุ่มต่อนะว่าถ้าเกิดราคานี่นะฮะยังไม่ต่ำกว่าแปด แปดสามเจ็ดได้ต่อมันจะเป็นการปรับเพื่อขึ้นต่อ พี่ก็ บอกในกลุ่มสักประมาณช่วงตลาดปิดช่วงเช้านะครับประมาณเที่ยงครึ่งไหนวะอันนี้นะครับประมาณสักเที่ยงครึ่งเนาะพี่บอกว่าถ้าบ่ายเนี่ยราคาปรับตัวแล้วไม่หลุดแปดสามเจ็ดทั้งหมดจะเป็นการขึ้นต่อปรากฏว่าหลังจากที่เราขายตรงนี้ไปแล้วเนี่ยราคาเกิดการทิ้งตัวลงมาแล้วก็ลงมาทดสอบแปดสามเจ็ดราคาทดสอบแปดสามเจ็ดปุ๊บลงมาต่ำสุดประมาณสักแปดสามสี่นะมีแรงซื้อกลับขึ้นไปยืนเหนือแปดสามเจ็ดปุ๊บราคาขึ้นต่อมี new high เลย ไปถึงแปดห้าเก้าอันนี้พี่ขายหมูสุดพลังเลยนะ <laughs> คือถ้าพี่ได้หาจังหวะในการเฝ้ากราฟช่วงบ่ายหน่อยพี่คงหาจังหวะในการเข้าเก็งกำไรอีกรอบหนึ่งได้แล้วว่าเพราะช่วงเช้าพี่ขายดีมากเลยนะพี่ขายที่ไฮเลยนะครับช่วงเช้าคือกูโคตรฟุกอ่ะ <laughs> อันนี้คือข้อเสียของพี่พี่รู้ตัวอยู่ว่าเป็นคนเป็นคน hyper ไม่ค่อยอยู่กับที่ฉะนั้นการเฝ้ากราฟมันเป็นเรื่องที่อึดอัดมากสำหรับพี่นะครับ <laughs> ช่วงนี้ โฆษณาเข้าหลายตัวฮะ <laughs> หนึ่งร้อย <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสี่
สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า หายไปไหนพันหนึ่งวะ นี่คือกำไรทั้งหมดของวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ สี่หมื่น กับอีกหนึ่งร้อยบาทด้วยเงินลงทุน สี่แสน บาทเนาะพี่ได้มันกำไรประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆคลิปเนี่ยมันไม่ต้องมากดตังมานับตังโชว์อะไรหรอกกลัวมันจะไม่มีมุกอะไรเล่นในคลิปเนี่ย <laughs> ออกไปข้างนอกเนี่ยเสี่ยงก็เสี่ยงนะไอ้โคโรนาเนี่ยเฮ้ยโคโรนานี้เมื่อไหร่มึงจะหายไปจากโลกนี้สักทีนะโคโรนาที่เป็นเชื้อโรคนะแต่ถ้าเป็นโคโรนาที่เป็นเครื่องดื่มอะอยู่ในใจพี่เสมอว่ะ <laughs>